สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมศาลเจ้ากวางตุ้งนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้ก็อยู่ย่านเยาวราชนะท่านผู้ชม ก็คือมันมีความสนใจตรงที่ว่าวัดกวางตุ้งเนี่ยเป็นวัดจีนนะครับ ก็คือสร้างโดยชาวกวางตุ้งนะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าที่มาก็คือไปอ่านประวัติมาเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าชาวชาวจีนน่ะที่เป็นชาวกวางตุ้งเนี่ยเดิมทีได้เข้ามาอาศัยพระบรมโพธิสมภารนะของของประเทศไทยเราอะครับ ก็คือท่านก็ชุมชนชาวกวางตุ้งเนี่ยก็ได้มีจิตศรัทธานะครับ รวมตัวกันนะครับ สร้างศาลเจ้าขึ้นเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษนะท่านผู้ชมนะครับ ระลึกถึงบรรพบุรุษก็เลยรวมตัวกันสร้างขึ้นมานะครับ สร้างศาลเจ้านี้ขึ้นมา เดิมทีเลยซื้อที่ดินก่อนนะครับ ซื้อที่ดินในย่านนี้ก่อน ย่านเยาวราชเนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ยประเด็นคือยุคที่ซื้อที่ดินเนี่ยเป็นยุคในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้านะท่านผู้ชม ชุมชนกวางตุ้งที่ที่คิดจะสร้างศาลเจ้าแห่งเนี้ยก็คือเข้ามาในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้านะครับ ผมขอย้อนไปนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนะครับพอสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็จะมีชาวจีนกลุ่มนี้เข้ามานะครับ เข้ามาใส่พระบรมโพธิสมภารของประเทศไทยเรานะครับ ก็เข้ามาปุ๊บก็เลยระลึกถึงนะครับ บรรพบุรุษก็เลยซื้อที่ดินในย่านนี้ไว้นะครับ พอซื้อที่ดินในย่านนี้ไว้แล้วก็เลยกลับไปนะครับ กลับไปประเทศจีนเนี่ยก็ให้ทางประเทศจีนเนี่ยได้สร้างนะท่านผู้ชม สร้างองค์พระพุทธรูป องค์เทพเจ้าของจีนมานะครับท่านผู้ชม สร้างมาให้สร้างแล้วก็ส่งมานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องมุงหลังคานะครับ เป็นรูปเทพเจ้านะครับ แล้วก็รูปมังกรที่เป็นปูนปั้นเนี่ย ก็จะส่งมาจากประเทศจีนเลยนะครับ นะครับ ส่งมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็มาประกอบที่ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสาไม้เสาปูน นะครับ เป็นเสาหินอย่างเงี้ยครับ พวกรูปปั้นพวกนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้คือส่งมาจากประเทศจีนเลยนะครับ ก็เลย เป็นที่มีน่ามีความสนใจนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของพระโพธิสัตว์จีนนะครับ ซึ่ง รูปปั้นพวกนี้ก็จะเป็นศิลปะจีนเป็นช่างจีนโดย โดย โดย โดยแท้เลย โดยสมบูรณ์เลยนะท่านผู้ชม นะครับ ก็คือพอ รุ่นต่อๆมาก็เลย มา ไหว้ สักการะ นะครับท่านผู้ชม มากราบสักการะ ก็เลยมีโชคมีลาภขึ้นมานะครับ เนี่ยเหมือนเทพเจ้ากวนอิม เนี่ยก็จะมี นะครับ พระเทพเจ้ากวนอิมเนี่ย ก็จะมี มาจากจีน นะครับ มาจากจีนเลยนะท่านผู้ชม นะครับ มาจากจีนเลยนะครับ เนี่ยจะมาจากจีนเลยนะครับ นำเข้ามาจากจีนเหมือนพระพุทธรูปนี้จะมาจากจีนเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยก็จะมาจากจีนเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ศิลปะหนึ่งพวกนี้ จะแกะมาจากแล้วก็มาประกอบในประเทศไทย นะครับ พระพุทธรูปพวกนี้ครับ นะครับ ก็ซึ่งมีความ งดงามนะครับ เป็นศิลปะของจีน นะครับ เหมือนรูปเทพเจ้ากวนอิมอย่างเงี้ยครับ พวกเนี้ยก็จะเป็น นะครับ แกะมาจากไม้นะครับ พวกเสาหินต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก เป็น เป็น เป็นอีกศิลปะ หนึ่งนะครับ ที่มีความงดงามนะท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ มีที่มานะครับท่านผู้ชม มีที่มาแล้วก็ ทำให้เป็น ชุมชนแล้วก็เป็นศาลเจ้าที่อยู่ในย่านนี้ นะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมนะ นะครับ นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ นะครับ ก็ถือว่า เป็นศาลเจ้าจีนที่ มีที่มา มีประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็น ประวัติศาสตร์ยุคสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้า นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งศาลเจ้านะในย่านเยาวราชนะครับ ที่มีประวัติความเป็นมานะครับ สวยงาม แล้วก็มีความสำคัญนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนนะท่านผู้ชม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนนะครับ นะครับ นะครับ ก็ถือว่า ท่านผู้ชมท่านใด ว่างก็แวะมาได้ นะครับ แวะมาสักการะบูชาได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมก็ขอ จบรีวิว ศาลเจ้ากวางตุ้งนะครับ ย่านเยาวราชไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ